จองไว้ จองไว้
เออ อันนี้ตำป่าเด้อครับนี่ แต่พริกเนี่ย 20 บาทแล้วนี่ บ่ฮู้ว่าเอากำไรมาจากไสบุ ทั้งแจกทั้งแถม บ่เซบ่ได้กลับบ้านเลย คันบ่ให้หลาย บ่ยอมว่าซั่น ต้องให้หลายๆ
มันดีมากเลย
ตกมันบ่
ย่านจองไว้ จองไว้เลย
ครับ
ย่านบ่ได้กิน
เออ ลูกค้าเห็นไลฟ์นี่แล้ว อย่าไปว่าจั่งซั้นเด้อบัดนี้ เสียสิทธิ์ผู้อื่น
ตำใส่ถุงแล้วก็ได้เท ก็ต้องได้เทของคนที่สั่งไว้ให้คนบ่สั่ง
จำบ่ได้ ลางเทื่อมันหลายเนาะ
แม่น นี่แหละเพิ่นจำบ่ได้ที่เพิ่น
มันหลาย ลางเทื่อก็จำบ่ไหว อ๋อครับ พ่อค้าขายไก่ขายเบิดแล้ว มีวาบวาบหาแล้ว เออ พุ้นละ ผู้สาวแม่ฮ้างแม่หม้ายเลย อยากกินไก่ฟรีมาโลด
มันก็พ่อค้าว่างอยู่นั่น กับหลานนั่น
เออ แล้ว
หลานก็โสดอยู่นั่น
หลานก็โสดพะนะ
เออ พ่อค้าก็โสดคือกัน
พ่อค้า อันนี้บ่กล้าเว้าครับ